ตัว number one เนี่ยขายดีมากทานดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพที่แท้จริง สุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ก็คือ number one เลยค่ะ บางคนนะต้องไปเสียเงินฉีด เอ็น เค Cell Therapy ในคลินิกเนาะ
แพงด้วย
แพงด้วยนะคะ มาฟื้นฟูต่อด้วยสูตรสามค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพี่กบก็มาเจอดรกิ่งนะคะดรดรกิ่งมาเที่ยวที่นูทาไลท์นะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มาหาความสวยเพิ่มเติมค่ะ
อ่าอยากจะให้ดรกิ่งเนี่ยค่ะ
ได้เลยค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะ Phytotox ด้วยนะคะว่าแต่ละตัวนั้นแต่ละชนิดนั้นมีประโยชน์ยังไงนะคะ
อ่ะตัวแรกเลยเบอร์นี้พี่กบบอกว่าขายดีมากเลยใช่ไหมคะเบอร์หนึ่ง
โอ้โหดีมากเลยค่ะ
เบอร์หนึ่งนี้บอกเลยว่าตัว Phytotox number one นะคะตัว number one เนี่ยขายดีมากทานดีมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพที่แท้จริง
อือฮึ ค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ก็คือ number one เลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะมีโดดเด่นด้วยไฟเบอร์พรีไบโอติกชนิดพิเศษค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้จะช่วยทำให้เรื่องของการดีท็อกลำไส้
อืม
นะคะ การที่เราทานพวกอาหารสารพิษ พวกสารเคมีต่างๆเนาะ บางคนทานปิ้งย่างต่างๆ
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ดีต่อร่างกาย ทีเนี้ยจะเอาออกยังไง ตัวนี้แหละค่ะ
นั่นน่ะสิออกไงคะ
ตัวนี้แหละค่ะ คือตัวที่จะเอาออก พวกสารพิษสารตกค้างต่างๆนะคะที่เกาะตามลำไส้ที่ตกค้างในลำไส้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
คือตัวนี้ไฟเบอร์พรีไบโอติกค่ะทานปุ๊บนะคะ
ค่ะ
เห็นผลลัพธ์ทันทีภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะคะ เรื่องของการขับถ่าย เพราะฉะนั้นคุณมีปัญหาเนาะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะรวมถึงท้องผูกด้วยนะคะเลยค่ะ
อืม กินเองแล้วนะคะพี่กบมีความรู้สึกว่าประมาณสำหรับตัวพี่กบนะประมาณแปดถึงสิบชั่วโมงเนี่ยถ่ายลื่นปื๊ดออกมาเลย
ใช่ แล้วตัวนี้คือไฟเบอร์เราเยอะมากไฟเบอร์คือแน่นมากนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นไฟเบอร์ที่มาจากผักผลไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยต่อร่างกายแล้วก็ดีต่อร่างกายมากๆที่เราจะดีท็อกออกมาก่อน เพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยค่ะ number one ค่ะ ห้าวัน
ห้าวันนะคะหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ พอจบ ห้า วันปุ๊บทีเนี้ยเราอยากให้ทางร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพดี
ค่ะ
แล้วทางร่างกายของเราเนี่ย เขาเรียกว่าได้ดีท็อกอย่าง
อือฮึ
เต็มเต็มเต็มที่นะคะ
ค่ะเต็มเต็ม
เพราะฉะนั้นให้ต่อด้วยกล่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มด้วยวันแรกที่เป็นสูตรหนึ่งค่ะ สูตรหนึ่งเรารู้แล้ว ดีท็อกลำไส้นะคะ ต่อมาสูตรที่สองค่ะลำไส้สะอาดและเราต้องมาฟื้นฟู
ตัวที่สอง ค่ะ
บางคนนะคะมีปัญหาลำไส้รั่ว ลำไส้อักเสบเนาะ
อืม
บางคนชอบกินเผ็ดมาก เปรี้ยวมากกินของหมักดองต่างๆ
อืม
บางคนกระเพาะเป็นแผล ลำไส้เป็นแผลนะคะ สูตรนี้ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูลำไส้ใช่ค่ะ
สูตรที่สองนะคะ เบอร์สอง
จะมีขิง มีขมิ้นซึ่งเป็นสุดยอดของสมุนไพรไทยค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ช่วยในเรื่องของการรักษา แล้วก็ฟื้นฟูระบบลำไส้กระเพาะอาหารของเรานะคะ
ค่ะ
ด้วยวันที่สองนะคะ สูตรสอง
ค่ะสูตรหนึ่งสูตรสองไปแล้ววันที่สาม
วันที่สามเลยค่ะ วันที่สามนะคะ เราต้องมาฟื้นฟูเรื่องของระบบเซลล์ภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันมีความสำคัญมาก และสูตรที่สามค่ะ มันจะช่วยส่งเสริมทำให้ เอ็น เค เซลล์ร่างกายทำงานได้ดี
อื ม
สูตรนี้นะมีทั้งเห็ดทางการแพทย์และก็มีตัวสารสกัดที่โด่งดังมากก็คือเบต้ากลูแคนค่ะ
ค่ะ อืม
ตัวนี้เป็นเบต้ากลูแคนจากยีสต์นะคะ คือเบต้ากลูแคนฟอร์มที่ดีที่สุด
ค่ะ
ในการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันค่ะ T เซลล์ B เซลล์ เอ็น เค เซลล์ในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น บางคนนะต้องไปเสียเงินฉีด เอ็น เค Cell Therapy ในคลินิกเนาะ
แพงด้วย
แพงด้วยนะคะ มาฟื้นฟูต่อด้วยสูตรสามค่ะนะคะ
ค่ะ
ไปต่อที่สูตรสี่ค่ะ อยากจะสะอาดทั้งร่างกายต้องที่หลอดเลือดค่ะ
อืม สูตรสี่นี่รสชาติเป็นไงคะสูตรสี่
สูตรสี่เป็นสีแดงค่ะรสชาติ
เหมือนเป็นเบอร์รี
เป็นเบอร์รี่อร่อยมากค่ะ
่
ในสูตรนี้นะคะ ผสมผสานด้วยผลไม้ที่ให้สารสำคัญกลุ่มรงควัตถุสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยก็คือแทนระบบหลอดเลือดเราเลยค่ะ
อืม
หลอดเลือดเราสะอาด
ค่ะ
หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นนำส่งสารอาหารได้ดี
ค่ะ อืม
แล้วก็กำจัดของเสียออกจากร่างกายได้ดีด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ สูตรสี่เนี่ยจะทำให้ผิวของเราดูออร่า
ดูดี
ดูใสขึ้น เพราะว่าเลือดเราสะอาดค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วต่อด้วยสูตรสุดท้ายก็คือเบอร์ห้า ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เครียดไหมคะ
เฮ้ย เครียดค่ะ ก็มากินห้าเบอร์เลยนะจันทร์ถึงศุกร์เลย
เบอร์ห้าใช่ เบอร์ห้าเนี่ยคือจะออกฤทธิ์กับเรื่องของสมองโดยตรงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอุดมด้วยสารอาหารนะคะ ที่เป็นรงควัตถุสีม่วงค่ะ อย่างเช่นบลูเบอร์รี่นะคะ
อือฮึ
ตัวนี้บอกเลยว่าช่วยบำรุงสมองได้อย่างดีทำงานมาทั้งอาทิตย์นะคะ
อืม
ความเครียดสะสมนะคะ มาที่เบอร์ห้าค่ะ
ค่ะ
สมองก็จะได้รับการฟื้นฟูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้คือออกแบบมาครบมากดีท็อกครบทั้งร่างกาย
ค่ะ
เรียกว่าหัวจรดเท้าหลอดเลือดทุกหลอดเลือดนะคะ ลำไส้เนี่ยส่วนต้นยันส่วนปลายนะคะ ต้องดีท็อกเลยค่ะ
ตามนี้เลยนะคะ กินอันนี้ ห้า วันนะคะ แล้วก็หยุด สอง วัน แล้วก็มากินอันนี้ต่ออีก ห้าวันนะคะ
ใช่ค่ะ ทานไปจนครบหนึ่งเดือน นี่หนึ่งกล่อง ต่อด้วยนี่สามกล่องครบหนึ่งเดือนค่ะ
อือฮึ
เดือนถัดไปเราเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าทุกๆเดือนร่างกายเรามีการสะสมสารพิษจากอาหารที่เราทาน
ค่ะ
นะคะ จาก พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ฝุ่นที่เราสูดดมเข้าไป ต้องทำการดูแลร่างกายแบบนี้ทุกๆเดือนค่ะ
นั่นแหละค่ะดร.กิ่งพูดมาทั้งหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ต้องทำตามนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีเราก็ต้องทำเองนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณดร.กิ่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ